พ่อบ้านเขามีความพิถีพิถันของเขานะจ๊ะ เรื่องจัดจานเรื่องจัดความสวยงามนี่ต้องยกให้เขาเลยนะ ก็จะทำเป็นไล่ทีละ layer ไปนะคะ เดี๋ยวจบตรงนี้ก็จะต่ออีกชั้นหนึ่ง ดูดีดูดี เห็น layer ไหม วันนี้พ่อบ้านจะมาทำเมนู What is this menu babe? What you call?
Usually we said biscuit pasta.
Like biscuit cake ช็อกโกแลตเหรอ
Yeah. With pudding.
บิสกิตของเราที่ซื้อที่ตุรกีเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็คือจะเป็น plain ๆเลยไม่มีน้ำตาลไม่มีอะไรเลย ตัวนี้สำคัญมากที่จะทำให้เป็นเนื้อเค้กที่สุดแสนจะอร่อย เพิ่งเคยกินแล้วก็ตอนแรกไม่รู้ ตอนแรกอะ Remember
Yeah.
I asked you where can buy this cake because first time I ate this menu
Yeah. And remember, yeah.
Nudie Home and Far East.
They same like this, but maybe just a bit different, you know?
Yeah. Yeah, but you cook delicious the same แหละ
Mm.
แล้วหลังจากนั้นน่ะก็คือถามฟาที่ใช่ไหมว่าซื้อที่ไหนเค้กอันนี้อร่อยมากเลยมันนุ่มละมุนแล้วก็ไม่ได้หวานมาก แล้วมันเหมือน feel เนื้อแป้งเค้กมันละลายในปากที่แท้อ๋อมันเป็นเมนูนี้ เพราะว่าหลังจากนั้นกลับมาวันสองวันฟาที่ก็ทำเมนูนี้ให้กินนะคะแล้วจังหวะวันนี้ก็อยากกินเมนูนี้อีกเขาก็เลยทำก็เลยเอาถ่ายมาให้ดูว่าพ่อบ้านทำอาหารนะจ๊ะทำขนม Maybe 5 minutes ไหม Or just waiting a bit for sticky.
Yeah, this we are waiting 5 minutes and like test sticky after finish.
อือฮึ Yeah ก็จะปล่อยให้มันเหนียวตัวขึ้นอีกนิดนึง ต้มจนเดือดนะคะ
Yeah, almost.
Wait first.
Yeah
When start ball.
almost done แล้วนะคะ ใกล้เสร็จแล้วเพื่อนๆ อันนี้ก็คือต้องเหนียวขึ้นมาแบบนี้เลย นี่พ่อบ้านเราก็โชว์สเต็ปการทำเค้กง่ายๆให้ดูกันวันนี้ Yeah, I think it's good.
And when I mix like this, yeah, I'm feeling, yeah, slowly, slowly sticky.
Yeah. ดูดีแล้วเนี่ย นี่ก็ถือว่าได้ที่แล้วนะคะ This finish right?
Yeah, almost finished, but just maybe 5 minutes.
นี่อีกหน่อยอีกหน่อยยังไม่สุดยังไม่สุด <laughs> เคี่ยวจนกว่าจะเดือดแล้วก็เนื้อของช็อกโกแลตกับนมเนี่ยเข้ากันแล้วก็เหนียวเหนียวเหนียวนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นคล้ายๆเนื้อพุดดิ้ง ปิดเตาเสร็จเรียบร้อย
Just wait a bit.
ก็แค่รอให้เย็นนะคะทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาจัดแจงทำขึ้นเป็นตัวเค้กนะคะ
Remember, we eat like this at cafe in Altınova, remember?
Like this, but that really sweet เลยนะเว้ย
Yeah. Really?
Yeah, I guess sweet more than this.
I'm not sure they what use.
อันนี้วันนี้เราจะมาลองทำอีกแนวนึงนะคะ ก็
Maybe a bit more.
บี้บิสกิตหน่อย
Yeah.
ให้ละเอียดนะคะ ทำบิสกิตให้มันแตกละเอียด อย่างนี้เลยเหมือนเป็นฐานรองข้างล่าง อันนี้เป็นถ้วยๆเล็กๆก็กินง่ายนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำเป็นแบบชิ้นใหญ่ด้วยที่มาตัดกินที่หลัง แล้วก็ on top อีกชั้นหนึ่งนะคะ เพื่อความสวยงามเป็น layer แล้วก็เวลาตักกินมันจะได้ feel แบบเนื้อ melt melt หน่อยของขนมปังที่มันถูกเซตตัวให้นิ่มขึ้นจากช็อกโกแลต ถ้าให้ดีใช้ครกตำก็ได้นะคะเนี่ย ให้มันละเอียดขึ้นนะสำหรับใครที่แบบชอบละเอียดละเอียด อันนี้ก็จะได้ความมี texture นิดนึงพ่อบ้านเขามีความพิถีพิถันของเขานะจ๊ะ เรื่องจัดจานเรื่องจัดความสวยงามนี่ต้องยกให้เขาเลยนะ Looking good. Look yummy. สวยงาม แล้วก็เราโชว์นิดนึงพ่อบ้านโชว์จ้า ไหนสมายสิ
I hope you like, baby.
Yeah, thank you. Yeah, จากนั้นเราก็จะเข้าแช่ตู้เย็นนะคะ Yeah, เดี๋ยวเรามารอดูตอนเซ็ตตัวอีกทีหลังแช่ตู้เย็น
Yeah, and you see,
Yeah, อันนี้
same this.
ถ้วยแรกที่ทำไปก่อนแล้วนะคะอันนี้ก็เริ่มเข้าที่แล้ว อันนี้คือถ้วยแรกที่ทำไปก่อน อันนี้ถ้วยที่กำลังจะเข้าตู้ โอเค Yeah, thank you โคจาม
Okay.
แล้วเดี๋ยวเราไปทำชิ้นใหญ่กันนะคะ วันนี้โชว์สเต็ปพ่อบ้านเต็มที่เลย ขั้นตอนต่อไปก็ยังต้องใช้นมอยู่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาบิสกิต เป็นสไตล์ที่สามีทำ ฟาที่เขาจะเอาไปชุบนมก่อนแล้วเขาค่อยวางนะคะ อันนี้แล้วแต่เทคนิคเนาะ babe
Hmm?
different style different technique.
No.
I mean because someone don't use milk.
<laughs> Yeah. No, we should. Yeah, someone, but
Someone อะ
we should use because, you know, for softly.
Yeah.
Oh, you see, I forgot.
Yeah ต้องเอาไปจิ้มนมก่อน เหมือนโอริโอ <laughs> แล้วก็มาเรียงนะคะ ลงในภาชนะ ที่เรามีแบบไหนก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันเอาเข้าแช่เย็นอย่างเดียว ก็จะทำเป็นไล่ทีละ layer ไปนะคะ เดี๋ยวจบตรงนี้ก็จะต่ออีกชั้นหนึ่ง เองนะคะ ดูดีดูดี Look beautiful. Thank you.
Enjoy, baby. I'm pushing now.
นี่ก็เอาไปแช่เย็นนะคะ รอเซ็ตตัว ก็กินคืนนี้ได้เลยอะ่ะ สักประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงก็กินได้แล้วนะคะ
Oh, you cut here, okay?
Yeah. โอ้ตอนนี้ก็มาถึงช่วงเวลาสำคัญ
Yeah. Maybe first start here.
เนี่ยเมนูบ้านๆของเราเสร็จแล้วนะจ๊ะ Don't worry.
No, I don't want.
I can't eat if not beautiful อ่ะ เพราะบ้านเขาจะเอาให้มันออกมาสวยที่สุด โอ้โห เธอก็ พิถีพิถัน
You see?
มันจะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เห็น layer ไหม
Yeah.
คือบางบ้านก็อาจจะทำเป็น2ชั้นแล้วแต่นะคะ เน้นช็อกโกแลตเยอะๆอะไรเงี้ย melt หน่อยก็ได้
Just this, maybe put here.
นี่เห็นไหมบิสกิตที่ที่แรกมันกรอบอะค่ะ มันก็จะ นิ่มแล้วก็ feel เป็นเหมือนเนื้อสัมผัสเค้กเลย มันจะ ว่ามันจะ feel ละลายในปากมากกว่าเค้กปกติอะ